สวัสดีครับ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ โทรศัพท์รุ่นนี้เป็นรุ่น Xiaomi Black Shark 1 นะครับ Black Shark ตัวแรกที่มันมีปุ่มตรงหน้าจอนะครับเป็น Black Shark 1 นะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้ อาการเสียนะครับ เครื่องนี้เสียหลายอย่าง ก็จะมีหน้าจอเสียนะครับ กล้องหน้าเสีย แบตเตอรี่เสีย แล้วก็ตุดชาร์จเสียนะครับ แต่ตอนนี้ทางร้านก็ได้แก้ไขให้หมดแล้วนะครับปลดล็อกหน้าจอแป๊บ เสียบสายชาร์จแล้วนะครับเรามาเช็คกันเลย อย่างแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คที่หน้าจอก่อนนะ จริงๆแล้วผมก็เช็คหลายรอบแล้วแหละ แต่ก็เช็คในคลิปวิดีโอให้ดูนะครับ โดยการสัมผัสไปให้ทั่วหน้าจอเลย นะ สัมผัสดูว่าตรงไหนเนี่ย ที่มันสัมผัสได้บ้างนะครับ ค่อยๆสัมผัสไปให้ทั่วหน้าจอ แล้วก็วาดไปเรื่อยๆ หมุนไปเรื่อยๆ ตามจุดต่างๆนะครับ นะ อย่างนี้ก็สามารถสัมผัสได้นะครับ ปุ่มเมนูก็กดได้ ปุ่มย้อนกลับกดได้ ปุ่มโฮมก็กดได้นะครับ แล้วสีของหน้าจอ ดูสีของหน้าจอ นี่คือสีหน้าจอที่เปลี่ยนไปนะครับ ก็จะตามนี้ นะครับ สีหน้าจอ ลองดูเป็นตัวอย่างได้นะครับ เวลาที่เปลี่ยนไป ต่อไปนะครับ มาดูที่ซิมกันหน่อย อันนี้ใส่อยู่2ซิมนะครับ เป็นซิมของลูกค้า สัญญาณซิมเนี่ยขึ้นเรียบร้อย สัญญาณ Wi-Fi ก็ขึ้นนะครับ แล้วก็ชาร์จเนี่ย ผมชาร์จให้เต็มแล้วนะครับ เนี่ย เกือบเต็ม ชาร์จไว้แล้วนะครับ แล้วก็ มาดูที่ แฟลชนะครับ แฟลช แสงแฟลชก็ออกนะครับ เดี๋ยวลองเช็คการโทรดูบ้างนะครับ โทรได้ไหม ซิมใช้ได้ไหมนะครับ นี้เปิดลำโพงด้านล่างนะครับ ลองฟังดู
ต้อนรับเข้าสู่บริการยกเลิกข้อความ ดอกจัน 13 บริการนี้ไม่
ลำโพงก็ดังนะครับ ต่อไปลำโพงด้านบนนะครับ นี่ครับ เสียงที่ออกจากตรงนี้นะครับ เสียงออกนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์ก็ใช้งานได้นะครับ เซ็นเซอร์ ต่อไปนะครับ มาดูที่ปุ่มกด ลดเสียง กดได้นะครับ ปุ่มเพิ่มเสียงกดได้ สั่นทำงานนะครับ ปุ่มล็อกหน้าจอเดี๋ยวผมกดปุ่มเกมก่อนนี่ปุ่มเกม นี่ใช้งานได้ แล้วก็ปุ่มล็อกหน้าจอ นี่ครับ ใช้งานได้ ปลดล็อกแป๊บ นะแล้วก็ สแกนนิ้ว ลองดูสแกนนิ้วนะครับ สแกนนิ้ว ผมต้องเลื่อนหาก่อนอ่ะนี่ finger สักครู่ครับ เพิ่มสแกนนิ้วไป นี่เห็นไหมครับ สแกนนิ้ว ทำงานนะครับ เห็นไหม ใช้งานได้นะครับ กดออกต่อไปนะครับไปดูที่ ตัว บันทึกไมโครโฟนนะครับ ฮัลโหลทดสอบบันทึกไมโครโฟนด้านล่างฮัลโหลได้ยินไหมไมโครโฟนด้านล่าง1 2 3ฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คเช็ค ลองฟังดูครับ น่าจะนี้
ฮัลโหลทดสอบบันทึกไมโครโฟนด้านล่างฮัลโหลได้ยินไหมไมโครโฟน
ต่อไปนะครับอย่างสุดท้ายก็มาดูที่กล้องกันบ้างนะครับ ที่กล้องหลังนะครับ บันทึกวิดีโอ ฮัลโหลทดสอบบันทึกวิดีโอกล้องหลัง1 2 3ฮัลโหลฮัลโหลใช้งานได้ไหมฮัลโหล1 2 3เช็คเช็ค อันนี้กล้องหน้านะครับ ฮัลโหลบันทึกวิดีโอกล้องหน้า1 2 3ฮัลโหล1 2 3ฮัลโหลฮัลโหลเช็ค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 กล้องหน้ามันก็จะมัวๆหน่อยนะครับเพราะว่าที่ตอนที่จอแตกเนี่ยฝุ่นมันก็เข้าไปนะครับ ลองฟังดูครับ
ฮัลโหลบันทึกวิดีโอกล้องหน้า1 2 3ฮัลโหล1 2 3ฮัลโหลไป
ต่อไปกล้องหลัง
ฮัลโหลทดสอบบันทึกวิดีโอกล้องหลัง1 2 3ฮัลโหลฮัลโหลใช้งานได้ไหมฮัลโหล1 2 3
โอเคครับก็เช็คเครื่องเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะประกอบ ใส่กล่องนะครับใส่กล่องแล้วก็ส่งคืนลูกค้าไปนะครับใครที่มีปัญหานะซ่อมมือถือเนี่ยติดต่อมาได้เลยช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ